มาจากโรงเรียนบ้านหนองแลงใหญ่อำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษ วันนี้จะมาขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง
กรรมการพร้อมนะครับ
เพลงหนุ่มทุ่งกระโจมทองขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
ใช้ทิปคอยสเตนเหมือนเงินสด เที่ยวสนุกคุ้มค่าทุกทริป
หนุ่มทุ่งกระโจมทอง ฝากเพลงรักลอยล่อง สู่ห้องใจสาว นับปีผ่านไป ไม่มีข่าว จากแม่สาวเมืองเพชรโสภิน ลองคอยเดียวดาย ไม่จดหมายมาบ้าง ช้ำใจเห็น สัมพันธ์จากใจ คงใกล้สิ้น เมื่อกฐินทุ่งกระโจมทอง ยินข่าวชาวกรุง หอบความรักหมายมุ่งสู่ใจน้อง แล้วคนทุ่งกระโจม ที่เคยหอม ก็คงร้องไห้ไปทุกวัน เหมือนคน รอตาย หลวงพ่อสายช่วยด้วย ช่วยตัวฉัน ขอมาพึ่งบุญ หลวงพ่อปัน ช่วยให้ความฝันลูกมีหนทาง บุญก่อนถ้า มี แม่สองเพชรและพี่ อย่าหนี ร้าง วัดเพียงทุ่งกระโจม ไม่ไกล ห่าง อยากให้ใจสองมาร่วมใจ ขวัญใจ คนจน หน้ามนต์คนแค้นจะเชื่อ เชื่อใจไหม ภาพนางแม่ อ้อย ที่เคยให้ เก็บเอาไว้หัวนอนทุกคืน